ค่ะก็สวัสดี คุณครูนักเรียนทั้งต้นทางแล้วก็ปลายทางนะคะก็วันนี้ ใกล้ปีใหม่นะใกล้ปีใหม่ ก็คลึกครื้นดีนะ เอาพร้อมยังเอ่ย ทีนี้ในช่วงปีใหม่นี้ก็อยากจะฝากเด็กๆนิดหนึ่งนะคะในเรื่องของการท่องเที่ยวจะไปเที่ยวปีใหม่ไม่ว่าจะทำกิจกรรมอะไรก็ตามก็ต้องระมัดระวังตัวเองให้มากยิ่งขึ้น เอ๊ะเสียงมาจากตรงไหนนะ กำลังจะบอกอะไรกับครูเอ่ย อ๋อ เด็กๆที่อยู่ปลายทางนะคะเขา สนใจเรื่องราวที่เราจะไปเที่ยวกันในแต่ละภาคเนี่ยมากเลยโดยเฉพาะที่เด็กๆที่จังหวัดสุพรรณบุรี ของคุณครูอลิสาเผ่าวิบูลย์นะคะก็บอกว่าเด็กๆสนใจเรียนมากตั้งใจเรียนคุณครูก็เลยให้กำลังใจ ให้อาหารข้าวหวานเยอะแยะมากมายส่งมาพวกเราก็อิ่มหนำสำราญดีนะคะอันนี้เป็นกำลังใจสำหรับคุณครูที่อยู่ต้นทางว่าคุณครูปลายทางก็ยัง สนใจแล้วก็มีความปรารถนาดีมาให้พวกเรานะคะรวมไปถึงเรื่องของความสนใจของนักเรียนในเรื่องการเรียนด้วยก็ฝากขอบคุณคุณครูสลิสา เผ่าวิบูลย์ของจังหวัดสุพรรณบุรีด้วยนะคะทีนี้วันนี้เราจะไม่ไปภาคกลางแล้วเราจะไม่ไปภาคตะวันตกเราจะไปอีกภาคหนึ่งที่อากาศหนาวเย็น นะ เวลาอากาศหนาวเนี่ยอากาศหนาวก่อนใครเลย จังหวัดอะไรคะจังหวัดภาคไหนคะ อยู่ในภาคไหน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือวันนี้เราจะไปดินแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่เขาล่ำลือกันนักหนาที่เขาอยากจะไปเที่ยวกัน นะโดยเฉพาะที่เป็นข่าวใหญ่อยู่ตอนนี้คืออยากจะไปไหนคะ ไปไหน ภูอะไรนะ ภูกระดึง ภูกระดึงดูข่าวไหม เวลาเราขึ้นภูกระดึงเด็กๆไม่ต้องดูข่าวก็ได้แค่โฆษณาอะไรสักอย่างหนึ่งก็จะเป็นเห็นไหมลักษณะพื้นที่ของภูกระดึงขึ้นไปเห็นหรือเปล่า ต้องพักเป็นช่วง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 แล้วก็เหนื่อยหมดแรงใช่ไหมเอ่ยใช่อันนั้นคือที่ภูกระดึงแต่ที่เป็นข่าวเนี่ยเขาบอกว่า เขาจะทำกระเช้าขึ้นภูกระดึง นะเหตุผลคือเขาบอกว่าถ้าเดินทางด้วยเท้าเนี่ยเวลาเราขึ้นไปเป็นจำนวนมากไม่ใช่เหนื่อยขยะแล้วก็ส่งเสียงดังมาก สัตว์ป่า แตกกระจายหมดเลยสัตว์ป่าแตกกระจายคนจะเป็นยังไงก็ไม่ทราบแหละขอส่งเสียงไว้ก่อนที่ส่งเสียงนี่คือใช้เสียงให้กำลังใจซึ่งกันและกันจะได้ขึ้นไปพร้อมๆกันเพราะฉะนั้นมันเป็นเขาเรียกอะไรมันทำให้สิ่งแวดล้อม บางท่านก็บอกว่ามันจะเสียไปเพราะสัตว์ป่ามันจะกระจายออกไปแต่ก็เลยให้ทำกระเช้าอีกส่วนหนึ่งบอกว่าถ้านั่งกระเช้าก็ไปใส่ภูกระดึงสิ ก็ภูกระดึงมันก็ต้องทำไมขึ้นไปเดินขึ้นไปถูกหรือเปล่า นะก็ ตรงนี้คุณครูเคยพูดเรื่องเกี่ยวกับเวลาเราจะสร้างเขื่อนใช่ไหมเราจะต้องดูผลดีผลเสีย เราจะต้องดูสิ่งที่ได้กับสิ่งที่เสียไปว่าเราจะได้มากกว่าเสียหรือเสียมากกว่าได้นะเพราะนั้นตรงนี้ก็ต้องมาหาข้อมูลแล้วก็ทำความคิดเห็นกันอีกครั้งหนึ่งทีนี้ก่อนอื่นถ้าพูดภาคตะวันออกเฉียงเหนือคุณครูมีแผนที่ให้ดูแต่เดี๋ยวเด็กๆต้องช่วยกันเขียนจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยังค่ะยังวันนี้ยังไม่ใช้แรงงานนักเรียน ยังไม่ใช้คุณครูยังเสียงดีอยู่ยังไม่ใช้แรงงานนักเรียนเอาไปดูแผนที่ อะไรกันนี่บอกไม่ถูกว่า